สวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาตอนต้นมะละกอนะครับทำให้ต้นมะละกอของเรานะครับให้เตี้ยนะครับ การตอนต้นมะละกอเนี่ยที่ทำให้เตี้ยก็อาจจะมีหลายๆรูปแบบแล้วแต่ว่าเราจะ ตอนแบบไหนนะครับมีอยู่วิธีหนึ่งนะครับที่ผมก็เคยตอนไป ครั้งหนึ่งนะครับวิธีนั้นก็คือเป็นการผ่า ต้นมะละกอนะครับที่ใช้ดินนะครับแล้วก็ใช้ดินห่อถุงนะครับแปะเข้าไปที่ตรงข้างต้นมะละกอนะครับทำให้ ตัวที่เราผ่าไว้นะเกิดรากออกนะครับตรงนั้นก็คือที่ว่าเราใช้กันแต่ยอด วิธีนั้นก็ได้ผลไป แบบหนึ่งนะครับแต่ในส่วนวันนี้ผมจะมาตอน ต้นมะละกออีกแบบหนึ่งนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนการเสียบยอดต้นมะม่วงนะครับแต่วันนี้เราจะมาเสียบยอดต้นมะละกอกันนะครับทำให้ต้นมะละกอของเราเนี่ย เตี้ยนะครับแล้วก็ออกผล เตี้ยด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับวิธีการทำเลือกนะครับเราเลือกต้นมะละกอของเรามาเลยนะครับวิธีการเสียบยอด นี้นะครับคือเราสามารถที่จะใช้ยอดของ ต้นมะละกอพันธุ์อื่น ก็ได้เช่นกันนะครับแต่ในส่วนตรงนี้ต้นมะละกอของผมเนี่ยก็คือเป็นพันธุ์แขกดำนะครับเป็นพันธุ์ที่ลูกยาวๆ ผมจะ ทำให้ต้นเขาเตี้ยนะครับ ก็คือตรงนี้มันจะขึ้นเบียดเบียดกันอยู่นะครับอันนี้คือเพาะใส่กระถางไว้นะครับ คือเดี๋ยวผมจะทำการนะครับ ย่อส่วนมะละกอก็คือการตัดยอดนะครับ ตัดยอด มะละกอออกนะครับแล้วก็ นำมาเสียบที่ต้นเดิมนะครับก็คือ ตัดช่วงยอดเอามาจิ้มช่วงโคนนะครับประมาณนี้นะครับผมนี่สังเกตมะละกอเริ่มออกดอก เริ่มมีดอกออกกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเอา ตอนนี้เลยนะครับ เอาในส่วนยอดนะครับ นี่ มีดผมใช้มีดนี้เลยนี่ผมจะเอาสักประมาณเนี้ย ฟันไปเลย นี่ เอายอดมาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่โคนกัน หญ้าจะเยอะนิดนึงนะครับช่วงนี้ ตรงนี้บริเวณรอบๆนี่มีแต่ต้นหญ้าขึ้นให้เต็ม นี่เดี๋ยวเรามาดูตอนนี้ เดี๋ยวผมจะตัดลงอีกนะครับ นี่ ช่วงตอเดี๋ยวผมจะก็คือเราจะตัดเพื่อให้ต้นของเราเนี่ยมันเตี้ยไปเลยนะครับ ผมจะตัดไว้สักประมาณนี้เลย นี่นะครับที่ผมตัดออก ค่อนข้างที่ว่าจะยาวเลยเนี่ยไม่เอาละทิ้ง ไปเลยอันนี้ก็คือตอนะครับตอที่ เหลือ มาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวยอด นะครับนี่ เราก็ทำการตัด ใบออกให้หมดเลยนะครับเหมือน ลักษณะคล้ายๆเหมือนวิธีการเสียบยอดมะม่วงเลยนะครับวิธีเดียวกันเลยนะครับ เราจะทำการเสียบยอดมะละกอทำให้มะละกอเนี่ย ให้มันเตี้ยนะครับ ตัดออกให้หมด นี่เหลือไว้สักประมาณนี้พอแล้วเราก็จะเอาแต่ยอดนะครับ ในส่วนของตรงยอดเนี่ย วิธีการทำเนี่ยเหมือนผมจะบอกเลยนะครับเหมือนวิธีการเสียบยอดมะม่วงเลยก็คือการ บากให้เหมือนเป็น เฉียงเฉียงแหลมๆนะครับนี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ประมาณแบบนี้นะครับ แล้วก็ปอกอีกด้านหนึ่ง นี่อย่างนี้เลยนะครับนี่ แล้วเราก็ไปผ่า ที่ตอกันนะครับ นี่นะครับที่ตอ เดี๋ยวเราก็จะผ่า ไอ้ต้นน้อยๆพวกนี้เอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้ถอนไปขยายพันธุ์ ที่ตอนี่คือเราก็ ผ่าเลยนะครับผ่าตรงกลาง ผ่าให้มันเหมือนเป็นลิ่มนะครับไว้เสียบ นี่ตัดออกก็ ประมาณนี้นะครับ ผ่าให้เหมือนเป็นแหลมๆเลยนะครับเป็นเหมือนสามเหลี่ยม เพื่อที่เราจะได้ทำการเสียบตัวยอดตัวนี้นะครับเราก็ ลองเสียบดูนะครับว่าเสียบได้ไหม ยังลึกไม่พอ เราก็ใช้เนี่ยเป็น เทป สำหรับเสียบยอดนะครับนี่ผมซื้อมาม้วนเดียวเนี่ยคือใช้คุ้มเลยนะครับค่อนข้างเยอะนะครับม้วนละ40กว่าบาทนี่ เราก็ทำการพันเลยนะครับอันนี้ก็คือพัน บริเวณ บนยอดนะครับ พันตรงบริเวณที่เราทำการเสียบยอดเนี่ยพันให้หมดไปเลย นี่นะครับพันเสร็จแล้วนะครับเราก็มัดให้มัน แน่นๆเลยนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้น้ำเข้านะครับผมก็ มัดค่อนข้างที่จะหลายรอบเลยนะครับ มัดเพื่อไม่ให้น้ำมันเข้าได้นะครับ ถ้าน้ำเข้าเนี่ยมันจะเน่านะครับ นี่นะครับแค่นี้ เสร็จสมบูรณ์นะครับนี่พัน ให้แบบมิดชิดเลยนะครับตรงบริเวณที่เราต่อนะครับ แล้วก็พันขึ้นมายันตัวยอดด้วยก็พันหลายๆรอบหน่อยนะครับ ก็เหลือทิ้งไว้แค่ยอด ไว้ประมาณนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับสำหรับวิธีการตอนต้นมะละกอให้ ต้นเตี้ยนะครับผมให้ต้นเตี้ย ได้เก็บลูกกินแบบเตี้ยๆเลยนะครับไม่ต้องไปปล่อยให้มันสูงนะครับแค่นี้เองนะครับผมก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับก็หลังจากนี้นะครับเราก็รอ กว่าที่ยอดเขาจะติดนะครับก็จะใช้เวลานะครับประมาณ1เดือนถึงเดือนกว่านะครับหรือประมาณถึงเดือนครึ่งนะครับประมาณนี้นะครับให้เราสังเกตดูที่ตัวยอดนี้เลยนะครับถ้าว่า ยอดเขาแตกใบออกเรื่อยๆนะครับนั่นคือแสดงว่าติดแล้วนะครับ ถ้าไว้ เดี๋ยว สักเดือนถ้าว่าติดต้นติดแล้วไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็พามาทำเป็นการเสียบยอดต้นมะละกอนะครับทำให้ต้นมะละกอเตี้ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ